สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อ่าจะขนก้อนเห็ดเข้าเตาเพื่อจะนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ่าผมขนเข้าไปแล้วประมาณอ่าใกล้จะเต็มแล้วครับพี่น้องเอ้ยขนอีกอ่าลังหนึ่งก็เต็มแล้วเนาะครับพี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ ยกขึ้นจังซี่ครับพี่น้องเอ้ยผู้ดีเนาะครับเนาะ อ่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ ผมจะเอาเข้าไปในเตาให้มันเต็มเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะปิดเตาให้เบิ่ง ที่นี่ก็จะปิดเตากะมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆว่าผมใส่แบบใดเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับเบิ่งที่ห่างจะหน่อยนะครับพี่น้องเห็นบ่ และลักษณะนี้นะครับเนาะเป็นช่อง ช่องว่างสองข้างครับพี่น้องเห็นบ่ ข้างนี้ ข้างนู้นนะครับเนาะเห็นบ่ครับและทั้งกลาง ทั้งข้างนี่ที่จะเห็นนี่เนาะครับพี่น้องเนาะผมจะปล่อยช่องกลางเห็นบ่ครับพี่น้องเพราะว่าควันเพิ่นจะเข้าไปทั่วถึงเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะปิดเตาให้เบิ่งที่ครับมานี่ เตาผมก็ทำขึ้นมาเองเนาะครับพี่น้องเนาะจะปิดเตาให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งบ่นำกันเนาะครับพี่น้องเนาะวิดีโอนี่ก็ยาวหน่อยจักหน่อยเด้อครับ การปิดเตาก็บ่ยากครับเพราะว่าผมทำมากอะ ใส่แบบนี้ครับพี่น้องหมุนไปเลยครับพี่น้องเลย สังเกตว่า เตาที่ผมทำนะผมจะใส่ตัวล็อกอยู่ อ่า อ่าแปดโตนะครับเนาะสองฝั่งนี่ก็คือ เจ็ดโตนะครับเนาะสองฝั่งกับฝั่งละสามครับพี่น้อง ฝั่งนี้นะครับเนาะ ฝั่งบนฝั่งกลางฝั่งขอบเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ข้างบนอีกได้ครับพี่น้อง ดูครับ ข้างบนก็ใส่จังซี่นะครับใส่ตัวล็อกนะครับเนาะ อ่าใส่ตัวล็อกเพราะว่าล็อกไว้พวกไอไอหรือควันออกไปเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ในลักษณะนี้นะครับเห็นบ่ เราก็ล็อกให้แน่นครับที่นี่เราก็ล็อก ล็อกให้แน่นเลยครับที่นี่ให้พี่น้องป่องปลายเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ อ่าผมจะล็อกเลยครับพี่น้องเลยล็อกก็คือการล็อกเขาก็ล็อกข้างบนข้างกลางก่อนครับพี่น้องหมุนให้มันตึงมือซื่อๆเด้อครับพี่น้องเด้อ หนึ่งหมุนพอตึงมือซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ตึงมือหมายความว่า อ่าบ่จำเป็นต้องแน่นเนาะครับเนาะเอาพอดีพอดีซะก่อนนะครับเนาะ ทุกตัวนะครับพี่น้องเห็นบ่ผมจะทำผู้ดีผู้ดีแบบนี้ ทุกตัวนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ก็ได้ แท็กซี่ครับพี่น้อง ถึงเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องใส่เหล็กอ่า ใส่เหล็กอันหมุนเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะใส่เหล็กหมุนไปน้ำกันนะครับ เพราะว่าผมต้องใส่เหล็กเข้าไปหมุนเนาะครับนะเพื่อจะแน่นแข็งแรงอยู่ได้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง แน่นแต่แข็งแรงอยู่เนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ครับหมุนพอตึงมือตัวเนาะสองฝั่งครับพี่น้อง หมุนในลักษณะนี้นะครับเห็นบ่ครับ หมุนไปเลยครับพี่น้อง หมุน พอมันตึงมือซะก่อนเนาะครับเนาะที่นั่นก็ไล่เก็บ เห็นบ่ครับพี่น้อง ไล่เก็บแล้วครับเนาะให้มันตึงมือซะก่อนเด้อครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง มันตึงมือซะก่อน ตึงมือจังสี่แหละครับพี่น้องที่นี่ผมมุนให้มันตึงเลยครับพี่น้องมาเลย ไล่เก็บเลยครับพี่น้องมาไล่ข้างบนนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ไล่เก็บให้เรียบร้อยครับพี่น้องเลย แต่ว่ามันตึงมือนะครับเด้ออย่าเอาเปลี่ยนเกินไปนะครับเนาะที่เดียวมัน หวานนะครับพี่น้องเนาะทำให้มันแน่นนะครับเช็คคู่ตัวนะครับพี่น้อง นะครับ เช็คคู่โตจังสี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่ครับอันนี้คือได้แล้วครับแน่นแล้วครับพี่น้อง ที่นี่ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำน้ำที่ผมเอาเข้าไปนะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง น้ำที่อ่าผม อ่าเขาเรียกว่าเอาใส่เนาะครับพี่น้องเนาะพวกคือเนี่ยผมเปิดน้ำเลย ใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องโอ้ยมันบ่จากสัตว์นะครับเนาะ นี่ครับ ผมใส่สายน้ำเขาเรียบร้อยเมื่อกี้นี้ครับเห็นบ่ครับพี่น้องเพราะว่าผมจะเปิดเตา เปิดเตานะครับเนาะใส่น้ำให้มันถึงขนาดนี้นะครับเนาะเวลาเขาเปิดเตาเลยน้ำพอดีขยับขึ้นขยับลงนะครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแจ้งเตือนนะครับเนาะแจ้งเตือนว่าน้ำเฮานี่บ่ทันได้ลดนะครับเนาะน้ำเรานี่ อ่ายังบ่มีได้ลดถึงขีดอัน ขีดที่แห้งแล้งเนาะครับเนาะยังใส่ได้อยู่เนาะครับเนาะมันวิ่งขึ้นวิ่งลงจากลักษณะนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วผมก็สิไปปิดหม่องนี้ครับพี่น้อง ก่อนที่จะนึ่งเห็ดต้องไปปิดตัวนี้ไว้ครับพี่น้องเห็นไหม เอาจมูกเห็ดนี่ครับพี่น้อง เห็นปะครับพี่น้องจมูกเห็ดนี่ครับ จมูกเห็ดก็คือว่าอ่าเวลาเรา หนึ่งไปสองชั่วโมงเรียบร้อยอุ่นเตาเรียบร้อยเลยเรายังบ่ทันได้เปิดได้ครับพี่น้องต้องปิดไว้ลักษณะนี้นะครับเนาะ เวลาชั่วโมงที่สามเราก็เปิดจังซี่ครับพี่น้องเปิดออกเพราะว่าเอาควันเพิ่นออกไปเนาะครับเนาะเราก็จับเวลาต่อไปเนาะครับพี่น้องเอ้ย สามสามชั่วโมงนี่คือจับเวลาครับอันนี้จับเวลาครับเนาะ เขาเปิดออกไปได้ครับพี่น้องช่วงนี้เขาปิดก่อนครับยังบ่ฮอดยังบ่ทันหนึ่งพอครบสองชั่วโมงเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าครบสองชั่วโมงเมื่อใดเขาก็เปิดออกมาเพราะเกอุณหภูมิมันก็ขึ้นประมาณวัง เก้าสิบห้านะครับเนาะ เก้าสิบห้า เก้าสิบสามคือจับเวลาได้นะครับพี่น้อง อันนี้คือภาพรวมเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งพร้อมนะครับเนาะแล้วไปเบิ่งอนุบาลเฮ็ดที่ผมทำเลยไปอนุบาลพร้อมกันอนุบาลไว้นะครับเนาะเกือบจะครบ ห้าพัน ก้อนนะได้ครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปย่างไปเบิ่งครับ พี่น้องครับสาดไปซียาวๆซะก่อนครับปูนสุดเลยครับเบอร์นี้ เพราะว่าผมทำหาร้อยนะครับหาพันก้อนเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าการทำเนี่ยก็มือที่สามครบพอดีครับมื้อนี้ อ่าพรุ่งนี้ตอนเช้าๆผมก็จะหยอดหัวเสือเนาะครับเนาะเพราะว่าผมมาเข้าเตาแต่เบื้องต้นเนาะครับพี่น้องเนาะอยากแนะนำลักษณะนี้นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งผมจะไปอนุบาลไว้คืออ่าเลี้ยงเลี้ยงไล่กันจังซี่เนาะครับเนาะเก็บไว้วางไว้เฉยๆเนาะครับเนาะนี่คือการอนุบาล คือไปพักไว้ซื่อๆครับพี่น้องเอ้ยครบจำนวนหนึ่งเดือนแล้วเขากับอ่าไปเปิดเอาดอกไปจำหน่ายเนาะครับเนาะอันนี้คือเป็นเห็ดนางรมเนาะครับเนาะ เห็ดนางฟ้าจะอยู่ฝั่งน้ำหมุนนะครับพี่น้อง แต่สูตรสูตรกับสูตรเดียวกันครับพี่น้องเอ้ย สูตรเห็ดนางฟ้ากับเห็ดนางรมกับสูตรเดียวกันเด้อครับพี่น้องเนาะ บ่แม่นแต่สูตรอันเห็ดขาวเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาแนะนำให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะเห็นบ่ครับผมจะวางเป็นแถวเรียงรายจังซี่ครับพี่น้องแดดแดดเข้าไปเพราะ อ่ามีแสงแดดพร้อมนะครับพี่น้องเอ้ยเสื้อเห็ดเพิ่นยังเดินดีนะครับพี่น้องอากาศอากาศเป็นธรรมชาติครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปรุงแต่งทั้งนั้นเนาะครับพี่น้องเนาะบ่คือเขาไปได้ลงเรือนเห็ดได้ครับพี่น้องถ้าเขาไปได้ลงเรือนเห็ดเฮาก็ต้อง อ่าปรับปรุงอุณหภูมิครับพี่น้องเอ้ย ปรับปรุงอุณหภูมิจังไดก็คือว่าถ้าเป็นเห็ดขาวเฮาก็ต้องใส่ผ้ายางคลุมครับ ใส่ผ้ายางคลุมก็ อ่าความร้อนจะร้อนแน่นะครับพี่น้องเอ้ยขึ้นถึงสี่สิบห้าองศาพุ่นเลยครับเป็นเห็ดขาวนะ ถ้าเป็นเห็ดนางรมนางฟ้านางรมนี่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าเพิ่นก็ออกครับ แต่ว่านางฟ้าจะเย็นในจักหน่อยครับยี่สิบนะครับเนาะประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ได้นะครับเนาะความเย็นทำนี่ครับพี่น้องเห็ดนางฟ้าเพิ่นจะชอบแบบนี้ครับแต่ว่าเห็ดนางรมเนี่ยก็อ่าทนทานต่อโรคจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าว่าเห็ดชนิดใดที่อ่าท้อง ท้องตลาดเพิ่นต้องการก็คือเห็ดนางฟ้านะครับเนาะกับเห็ดขาวครับเห็ดนางรมก็ได้อยู่ครับ โมเมนต์มาบ่ได้นะครับเห็ดนางรมเพิ่นก็ชอบเอาไปใส่ต้มยำเนาะครับเนาะถ้าว่าเห็ดนางฟ้ามันทำยาก เห็ดนางฟ้าก็ไปทดแทนได้นะครับพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งนะครับเนาะผมจะ ทำไปฮอดพุ่นแล้วครับสุดบ้านผมแล้วครับมื้อนี้ครับโอ้ อ่านั่นก็แดดส่องเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่ได้พายางไปนะครับเนาะอันนี้ผมอ่าหยอดหัวเสื้อก่อนนะครับเนาะ กะ สามมือพอดีแหละครับพี่น้องเอ้ยผมทำก็ดีครับเพิ่นกำลังเริ่มเดินเนาะครับพี่น้องเนาะหัวเสื้อเพิ่นกำลังเริ่มเดินนะครับพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งฟังนี่เนาะครับพี่น้องเห็นบ่ ที่ผมทำมากับมันก็แสงแดดแน่ครับพี่น้องเอ้ยกับพ่อลำล่างนะผมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการทำวิดีโอก็อ่าอยู่ในบ้านก็แสงแดดกับบ่อยากคักปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ หันมาฟังนี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องตีอ่ารีไซเคิลของผมเนาะครับพี่น้องอ่าหลายคลิปหลายวิดีโอผมก็เอาก้อนเห็ดเก่า ก้อนเห็ดเก่านะครับเนาะเอามาตีรีไซเคิลเอามาผสมกับอ่าขี้เลื่อยใหม่เพื่อจะทำก้อนเห็ดนะครับเนาะลดต้นทุนได้ครับพี่น้อง อันนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยลดต้นทุนเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าปัจจัยหลักก็คือการทำอ่าการเกษตรก็ต้องอย่างให้มีลดต้นทุนกำไรหลายครับพี่น้องเอ้ย บ่มีอย่างหลายครับพี่น้องเอ้ยมีแต่แบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยถ้าลดต้นทุนได้เฮาก็ลดเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็คือโรงเรือนเห็ดผมนะครับผมสิดัดแปลงให้อ่ามีการลดต้นทุนที่ดีและมีกำไรดีๆนะครับพี่น้องเอ้ย ผมจึงมาอันแชร์ประสบการณ์สิ่งดีๆมาให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนะครับเนาะโอ้นครับที่ผมทำก็ดี แต่ว่าแดดแสงแสงแดดเข้ามานะครับผมก็เลยบ่ต้องอ่าบ่ได้อัน อ่าถ่ายทำอ่าเขาเรียกว่า อ่าเฉียงไปเนาะครับพี่น้องเนาะให้เบิ่งใกล้ๆครับในลักษณะนี้เนาะครับพี่น้องเพิ่นกำลังสิเดินนะครับพี่น้องหัวเสือเพิ่นนะครับพี่น้อง บ่เริ่มขาวจังหน่อยครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสามวันเองครับ สองสามวันเองครับว่ามันถ้าครบอาทิตย์หนึงเพิ่นสิมาลงฮอดนี่ได้ครับข้อเพิ่นนะครับแล้วผมก็ อ่าครบอาทิตย์ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะว่าผมทำเนี่ยอ่าหัวเสือมันจะเดินดีบ่เนาะครับพี่น้องเนาะ การทำก้อนเห็ดเราก็ต้องศึกษาแหน่จักหน่อยได้ครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราทำแล้ว มันได้เงินมีความรู้เนาะครับเนาะเราก็ต้องทำได้ครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นทำไปแล้วขาดทุนบ่ต้องทำได้ครับพี่น้องผมคือกันนะทำไปแล้วขาดทุนผมบ่ทำคือกันได้ครับพี่น้องเอ้ย อันนี้มาเว้าเรื่องเห็ดมื้อนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เว้าซุ่มอ่าเรื่องเห็ดให้พี่น้องป้องปายก่อนสิลงไร่เนาะครับพี่น้องเนาะก็ลุกขึ้นจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นแนวทางนะครับทำในครัวเรือนของเราเองนะครับ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้เป็น <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอ่าประตูบ้านยังบ่ทันได้ทำเนาะครับพี่น้องเนาะเอามาปาไว้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะสังเกตเบิ่งครับ ผมจะวางอยู่อ่า สี่สั้นเนาะครับพี่น้องเนาะอันนี้สามสั้นอันนี้สี่สั้นนะครับเนาะถ้าเป็นในลักษณะนี้อาจจะดีดีกว่าที่เป็นไม้อัดได้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ผมจะใส่ตะแกรง พี่น้องสังเกตบ่ครับเป็นตะข่ายนะครับตะข่ายเห็นบ่ครับ เพราะว่าอันการ อนุบาลไว้นี่ลมมันต้องผ่านนะครับพี่น้องลมผ่านลมผ่านข้างผ่านอ่าทั้งพื้นพร้อมนะครับข้างล่างด้วยนะครับ พี่น้องเนาะเพิ่นถึงจะเดินหัวเชื้อเพิ่นจะเดินดีนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับผมจะวางข้างล่างเห็นบ่ครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่สั้นที่ห้าครับมันร้อนแห้งผมก็เอาสิ่งของไปปาไว้ข้างบนนะครับ พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าวิดีโอนี้มีความรู้ก็อ่าก็แชร์ออกไปเนาะครับพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับวิดีโอนี้ก็ดี